คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการ aggro creep นะครับ หรือว่าถ้าแบบแปลเป็นไทยง่ายก็คือทำให้แบบเหมือนให้ creep วิ่งตามเราเวลาเรากดตีฮีโร่อีกฝั่ง ซึ่งปกติแล้วอ่ะพอนึกภาพกันออกใช่ไหมถ้าเรากดตีฮีโร่อีกฝั่งอ่ะ creep มันจะมารุมเรา ตอนนี้จะมาสอน trick สั้นๆ ที่ทำง่ายๆทำได้ไม่ยากก็คือเราสามารถคลิกข้างบนรูปได้ครับ เห็นรูปข้างบนไหม ซึ่งก่อนที่เราจะคลิกอ่ะเราควรดู minimap ครับว่ามีสีไหนอยู่ใน map บ้าง อันนี้เห็นไหมมันจะมีสีฟ้าแล้วก็สีชมพู แล้วก็สีเขาเรียกว่าสีอะไรสีน้ำตาลมั้งเนี่ยฟักหน้าเนี่ยเห็นไหมก่อนที่เราจะ aggro อ่ะปุ๊บอ่ะดูจากตัวอย่างที่ผมทำนะสมมติว่าเนี่ยผมดึงมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมอยากจะทำให้ creep สองตัวเนี้ยมันมารุมล้อมตัวตีไกลผมเพื่อผมที่จะได้deny ฟรีอ่ะซึ่งลองคิดสภาพว่าถ้าเราไม่รู้ trick นี้นะปุ๊บเนี่ยเนี่ยเราอยู่ตรงนี้เราก็จะเลื่อนเมาส์ขึ้นไปหา Morphling ตรงเนี้ยแล้วเราก็ดึงกว่าจะเลื่อนเมาส์กลับลงมาอย่างเงี้ยถูกป่ะ creep มันอาจจะวิ่งมั่วแล้ว ผมกด A ไปที่ Ember ปุ๊บ เราสามารถ aggro creep อย่างนี้ได้ครับจากเลนอื่นได้ ถ้าใครผมแบบมันก็จะมาล้อมตัวตีไกลผมอย่างนี้ทำให้ผมได้ deny ตัวตีไกลฟรีได้ ซึ่งมันก็จะตัดเรื่องอีกฝั่งได้เยอะ บางทีเราไม่เห็นฮีโร่ที่อยู่หน้าเราแล้วเราอยากจะ aggro creep ออก มันก็ทำให้เราโฟกัสในในหน้าตัวเองเลนได้มากขึ้น เห็นไหมครับว่าทิปนี้ก็สำคัญ ใครที่ยังไม่เคยใช้ทิปนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ